มื้อนี้ยังบ่ค่ำก็มาแล้วครับ เจ้าของพื้นที่ของตัวจริงครับนี่ครับ มารอคิวแล้วครับ นี่ครับ วันนี้ตั้งด่านนะครับ ตั้งด่านจับป่าแม่น้ำนะครับ ลงล่วงนะครับ การหาปลาแบบชีวิต วิถีชีวิตบ้านนอกนะครับ โบราณนะครับ น้ำไหลนะครับ นี่ครับวิธีครับ ใส่ตะข่ายนะครับ ขึงนะครับ ทั้งพื้นก็นะครับ ยาวไปถึงพุ่นแล้วครับ ฟ้าพุ่นแล้วครับ เวลาปลามันว่ายมามันก็ว่ายไปว่ายมามันก็เราก็สามารถเห็นนะครับ เอาแหมาว่านใส่ได้นะครับ มื้อนี้ก็เพิ่งได้ปลาสักตัวครับ มาเบิ่งหม้องขังครับ นี่ครับ เพิ่งได้ปลาสองตัวครับ รู้สึกว่าปลาสิหายากนะครับ ทุกมื้อนี้นะครับ หากินยากนะครับ บ่ว่าแต่หาขายครับ หากินก็ยากครับคุมื้อนี้ นี่ครับพื้นที่นะครับ เห็นแล้วนะครับ ปลาครับ ปลาเพิ่นเข้ามาในหาดครับ หาดทรายครับ แล้วก็มีงูมาท่าดักกินปลาครับ สัญชาตญาณของสัตว์หากินนะครับ เพิ่นสิรู้ว่าปลาสิมาจุดใดนะ เพิ่นเลยมารอดัก ครับเนี่ยครับ เนี่ยออกไปแล้วครับนะ ข้างบนก็มีครับครับ หลายตัวเลยครับครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ <coughs> ด้านผมสิอยู่ด้านล่างนะครับ ปลาเพิ่นมาเพิ่นไปไปแล้วเพิ่นก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ เพิ่นสิเที่ยวมาเรื่อยครับปลา เห็นไหมครับ งูครับ งูขึ้นไปแล้วครับ งูขึ้นไปแล้วครับ เพิ่นสิตามปลาครับนะครับ ครับ ดำๆนะครับ งูครับนี่ ปลาอยู่ข้างบนครับนะครับ ปลาครับตัวนะ นะครับ งูเพิ่นตามไปเรื่อยเพิ่นรู้จักครับนี่ครับ สังเกตเบิ่งเลยครับนะ งูตามปลาขึ้นไปแล้วครับ เพิ่นสิพิชิตเหยื่อได้บ่ท่าเบิ่งครับ เพิ่นก็ดักคือกันครับ งูก็ได้ เพิ่นสิรู้ว่าปลาอยู่จุดใดนะครับ มาอีกแล้วปลามาอีกแล้วครับครับ นู่นครับปลาครับ งูขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้งูขึ้นไปแล้วครับ เจ้างูใกล้จะถึงปลาแล้วครับ รอจังหวะแล้วครับตอนนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ งูตามไปแล้วครับ งูตามไปเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ ขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับ ดำๆนะครับ งูครับ ตามปลาครับ ตอนนี้ปลาตกใจหนีไปหน่อยนึงครับ เดี๋ยวเพื่อนสิสามารถได้เหยื่ออยู่ครับ ไปแล้วครับ รู้สึกว่าน้ำจะลึกครับ นี่ครับ ปลาเพิ่นสิมาลิ้นหาดครับ เจ้างูก็ลอยไปแล้วครับ เจ้างูครับ ดำๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ เจ้างูยังบ่ทันได้เหยื่อครับ เพิ่นกับความพยายามสูงครับเนี่ยปลาเข้ามาอีกแล้วครับ ปลาเข้ามาอีกแล้วครับ ออกไปแล้ว รู้สึกว่าสิหลายตัวครับ ถ้าเบิ่งเจ้างูเพิ่นเด้อครับ งูของเราก็ดักแล้วครับตอนนี้ ยังบ่ประสบความสำเร็จนะครับ งูของเรา ปลาเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ ส่วนเจ้างูนิ่งครับ ตอนนี้เจ้างูนิ่ง ปลาเพิ่นก็เข้ามาเล่นเสยครับ งูมันก็ท่าดักกิน แต่ก็ยังบ่สามารถกินได้นะครับ ในบ่อนนี้ครับปลา ต่อหน้างูเลยครับ เข้ามาอีกแล้วครับ เข้ามาอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ เห็นแล้วครับ งูครับ งูมาท่าดักกินปลาเห็นแล้วครับ นะครับ คลองปลานะครับ ใครบ่เคยเห็นนะครับ เบิ่งกันชัดๆเลยนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าคลองปลานะครับ ปลาหมู่ครับ นี่ครับ หลายตัวอยู่ครับ แล้วก็มีงูตัวดำๆน้อยๆเพิ่นท่าดักกินอยู่ครับ ท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นที่เข้ามาลิ้นหาดแบบนี้นะครับ ปลาแม่น้ำนะครับ เพิ่นเป็นสัญชาตญาณของเพิ่นนะครับ เพราะว่าต้องจับกลุ่มกันไว้นะครับ ถ้าแตกกลุ่มเนี่ยมันสิมีปลาใหญ่มาไล่กินเพิ่นครับ ไล่กัดนะครับ มันจะมีฝูงครับ ต้องอยู่เป็นฝูงครับนะครับ นะครับ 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 อยู่เป็นฝูงครับนะ ปลาครับ อันนั้นที่ดำๆน้อยๆนี่งูครับตัวนี้ มาเรื่อยๆนะครับ ปลาเขาหลายเขาเรื่อยครับ ตอนนี้ใกล้สิค่ำแล้วนะครับ ถึงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งเพลินๆนะครับ ปลาแม่น้ำนะครับ เจ้างูก็พยายามพรางตัวให้เป็นเหมือนใบไม้นะครับ เหมือนใบไม้เหมือนท่อนไม้นะครับ นี่ครับดำๆนี่ครับ อันนี้งูนะครับ ตัวนั้นปลารอดักกินอยู่ มีบ้อนพร้อมครับ โอ้โห เป็นฝูงเลยครับ ทางล่างก็มี ข้างบนก็มีครับตอนนี้ นี่ครับ มาเบิ่งพื้นที่กว้างๆนะครับ นี่ครับ ดูแม่น้ำนะครับ นะครับ ข้างล่างจะเป็นด้านนะครับ ลงด้านไว้นะครับ นะครับ ลงด้านดักตะข่ายไว้นะครับ นี่ครับ จะลูกกะสิซกเหยื่อยากนะครับ นี่ครับ ปลาก็ลงมาต่ำเรื่อยๆนะครับ แต่งูเพิ่นยังนิ่งอยู่ครับตอนนี้ เจ้างูเพิ่นยังบ่จู่โจมครับ โอ้ รู้สึกว่าสิหลายตัวเขาเลยครับ เป็นฝูงแล้วครับตอนนี้ ปลามาเป็นฝูงแล้วครับตอนนี้ อย่างเยอะครับ เข้ามาใกล้งูเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ ขึ้นไปข้างบนก็มีครับ รู้เพิ่นสิสามารถได้เหยื่อตอนใดนะครับ แบบนี้นะครับ การอดทนนะครับ การรอจับเหยื่อของงูนะครับ เนี่ยครับมาใกล้แล้วครับ บ่กัดครับ มีทั้งตัวอยู่ทางเทิงเขานะครับ ทางใต้ก็มีนะครับ แตกหมู่แล้วครับ ตอนนี้ และแล้วก็ถึงตอนค่ำนะครับ ผมมาเบิ่งอีกรอบนี้นะครับ มีการลุมกินโต๊ะจีนนะครับ ตอนนี้ เพิ่นก็ชวนหมู่มากินนำนะครับ การหาอาหารของงูอยู่ในน้ำนะครับ เพิ่นใช้ความอดทนนะครับ ตัวใดอ่อนแอ ปลาตัวใดอ่อนแอมันก็เป็นเหยื่อได้นะครับ